ย้อนรอยประวัติศาสตร์ในงานประกวดระดับโลกที่ประกาศรางวัลทำให้คนดูช็อก เป็นเหตุการณ์ผิดพลาดที่ทุกคนจำฝังใจไม่อาจลืมกับการประกาศผลนางงาม จักรวาลในปี สองพันสิบห้า ว่าผู้ใดจะได้ครอบครองตำแหน่งและมงไปในปีนั้น และก็เกิดความผิดพลาดขึ้นเมื่อพิธีกรประจำเวทีประกาศผลผิด แฟนๆนางงามคงไม่มีทางลืมเรื่องนี้อย่างแน่นอนเมื่อสตีฟ ฮาร์วีพิธีกรประจำเวทีนางงาม จักรวาลในปี สองพันสิบห้า ประกาศชื่อสาวงามผู้เข้ารอบสามคนสุดท้าย ได้แก่เพียอลอนโซ เวิร์ดบาร์กสาวงามจากฟิลิปปินส์อายุ ยี่สิบหก ปี อาริอาดนา กูติเรส อาริวาโลจากโคลอมเบียอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และโอลิเวียจอร์แดนตัวแทนสหรัฐอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ประกาศว่าสาวงามประเทศโคลอมเบียเป็นผู้ชนะเลิศการประกวด Miss Universe ครั้งนี้ ทำให้ Miss Universe เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นมามอบมงกุฎให้แก่อาริอาดนา กูติเรส อาริวาโล จากนั้นอาริอาดนาได้เดินโบกมือบนเวที พร้อมส่งจูบทักทายแก่ผู้ชมการประกวดแต่แล้วความดีใจของอาริอาดนาก็ต้องจบลงแบบช็อกความรู้สึก เมื่อนายซับประกาศขออภัยอย่างสุดซึ้งและแถลงว่าอ่านข้อมูลผิดพลาด ผู้ชนะเลิศการประกวดที่แท้จริงคือเพียอลอนโซ เวิร์ดบาร์กจากฟิลิปปินส์ การกลับคำประกาศผลทำให้เพียอลอนโซ เวิร์ดบาร์กถึงกับอึ้งไปหลายนาที และเดินออกมากลางเวทีเพื่อรอรับมงกุฎคืนจากอาริอาดนา กูติเรส อาริวาโล นายสตีฟ ฮาวีได้แสดงข้อมูลบนใบประกาศผลให้แก่ผู้ชมการประกวดได้เห็นทั่วกันถึงข้อความซึ่งระบุว่าอาริอาดนาได้รับตำแหน่งรองอันดับ หนึ่ง นายซับกล่าวว่าขอรับผิดชอบต่อความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองใดๆแก่สาวงามทั้งสองรายที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องดังกล่าวด้วย จากนั้นเพียงผู้ชนะเลิศการประกวดที่แท้จริงจึงได้รับการสวมมงกุฎและเดินโบกมือรับตำแหน่งบนเวที ขณะที่อาริอาดนาถึงกับร้องไห้เมื่อเจอกับเรื่องไม่คาดฝันเสียความรู้สึกครั้งนี้ เพียได้ให้สัมภาษณ์สื่อสหรัฐหลังการประกวด Miss Universe สิ้นสุดลงว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งแต่ขอยืนยันว่าไม่ได้แย่งมงกุฎมาจาก อาริอาดนา และขออวยพรให้สาวงามโคลอมเบียสมปรารถนาในทุกสิ่งที่คาดหวังต่อจากนี้ขณะที่สถานีโทรทัศน์ เอ บี เอส ซี บี เอ็น สื่อฟิลิปปินส์ที่เพียทำงานเป็นพิธีกรและนักแสดงก่อนเข้าสู่เวทีประกวดสาวงาม ถึงกับระงับการถ่ายทอดสดคำปราศัยของนายเบนิกโน อาคิโนที่สามประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ในพิธีสวนสนามของกองทัพในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์เพื่อถ่ายทอดผลตัดสินการประกวด Miss Universe ครั้งที่ หกสิบสี่ แทน แม้จะได้รับคำขอโทษแต่เรียกได้ว่าเป็นแผลทางใจที่ใครก็ไม่อาจลืมแน่นอนหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น